ยางรถยนต์คือส่วนสำคัญของรถที่ต้องการการดูแลไม่แพ้ส่วนอื่นๆ เพราะนอกจากจะเป็นการป้องกันไม่ให้ยางเสื่อมสภาพไวกว่าปกติแล้ว ยังช่วยลดโอกาสที่จะเกิดเหตุไม่คาดฝันอย่างเช่น ยางระเบิดในขณะขับขี่อีกด้วย โดยครั้งนี้ช่างกริปก็มี 5 คำแนะนำในการดูแลยางรถยนต์เบื้องต้นมาฝากกันครับ 1. หมั่นเช็คลมยางว่าอ่อนหรือแข็งเกินไปหรือไม่ อย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง และทุกครั้งก่อนการเดินทาง โดยให้เช็คตอนที่ยางไม่ร้อน เพื่อให้รู้ค่าแรงดันลมยางที่แท้จริง นอกจากนี้ควรเติมลมยางให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมตามอัตราที่เขียนไว้ในคู่มือรถ แต่หากมีการเปลี่ยนขนาดของยาง ก็สามารถขอคำแนะนำในการเติมลมยางจากผู้ผลิตหรือศูนย์บริการได้เลยครับ 2. สลับยางทุก 10,000 กิโลเมตร หรือทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เป็นการช่วยให้ดอกยางของยางแต่ละเส้นสึกหรอเท่ากัน อย่างไรก็ตาม รถแต่ละรุ่นและยางแต่ละแบบจะมีวิธีการสลับตำแหน่งที่แตกต่างกัน ดังนั้น แนะนำให้เลือกใช้บริการกับศูนย์บริการที่มีช่างผู้เชี่ยวชาญ และได้รับมาตรฐานจะดีที่สุดครับ 3. ตั้งศูนย์ถ่วงล้อทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนยางใหม่ หรือมีอาการผิดปกติระหว่างขับขี่ เช่น รถวิ่งไม่ตรง หรือพวงมาลัยเบี้ยว เพื่อให้ศูนย์ล้อตรงตามค่าที่ถูกต้อง เพราะหากศูนย์ล้อไม่ตรง ก็อาจจะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนขณะขับขี่ และทำให้ยางสึกเร็วกว่าปกติได้ครับ 4. ขับขี่อย่างระมัดระวัง ใช้ความเร็วที่เหมาะสมทั้งในระยะการออกตัว เหยียบคันเร่ง และเข้าโค้ง พร้อมทั้งหลีกเลี่ยงการขับขี่บนถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อ การเบรกกระทันหัน และการหมุนล้อฟรีอย่างรุนแรง 5. ใช้ยางให้ถูกประเภท โดยเลือกยางที่เหมาะสมกับสภาพถนนและการใช้งาน เช่น เลือกยางเนื้อหนาหากต้องขับผ่านเส้นทางขรุขระเป็นประจำ และไม่บรรทุกของหนักเกินกว่าตัวเลขที่กำหนดบนหน้ายางเป็นต้น และทั้งหมดนี้ก็คือวิธีที่จะช่วยถนอมยางของรถคุณให้มีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น นอกจากนี้หากคุณกำลังคิดที่จะเปลี่ยนยางรถ และต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรุ่นยางที่เหมาะกับการใช้งาน สามารถขอคำปรึกษาจากช่างผู้เชี่ยวชาญที่ศูนย์บริการกริปทุกสาขาทั่วไทยได้เลยครับ